สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
ตามระบุตัวให้ได้ทุกคน
เหมือนเล่น Roblox กันนะ
แล้วก็จะเตรียมรองรับเพิ่มเติมด้วยนะครับ
กดเข้าไปพิมพ์เพจเหมือนเดิมเลย
มีการค้าขายกันหน้าด่านมากๆเลย
ลา โอเค
มันจะทำให้พี่น้องประชาชนผู้บริโภค
กดตรงนี้
แล้วก็จะเห็นว่ามี
โอ้ยตัดเลยไปทำความสะอาด
ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันก็มีการประกาศไปแล้วทั้งหมด
โอเค ล้างเสร็จแล้ว กดแก้ไขเดี๋ยวแล้ว
15 ประเทศกับอีกหนึ่งเขตบริหารพิเศษก็คือฮ่องกงนะครับสำหรับประกาศที่ออกมาใหม่จะมีอีก 16 ประเทศกับไต้หวันนะครับคุณผู้ชมที่ต้องใช้มาตรการเดียวกันแต่ว่า
โอเคนะ ส่วนทรงอันนี้ไม่ต้อง
ต่างชาติจะเดินเข้าไทยได้ก็
เกี่ยวกันแล้วกัน
อย่างที่บอกไปจะต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
อันนี้เราก็จะเอามาทำนะ ขั้นแรกเราต้องวาดแบบ
วันนี้เที่ยวบินปฐมฤกษ์นะคะคุณผู้ชมมีรายงานจากทีมข่าวเราบอกว่าเที่ยวบินปฐมฤกษ์มาลงที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นเที่ยวบินจากคาซัคสถานแล้วก็บอกว่าที่คาซัคสถานเนี่ยนะคะเขา
เหมือนขั้นปกติของ Roblox เลย นี่ ถึงแม้มันจะไม่เหมือนมาก ไม่เหมือน โอเค
มีเที่ยวบินที่จะมาลงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในเดือนพฤศจิกายนนี้
เดี๋ยวนึก ภาพ ให้ออกก่อนแล้วกัน
4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์เพราะ นักท่องเที่ยวคาซัคสถานนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก นะคะแล้วก็จะมาอยู่ในประเทศไทยพอสมควรกับระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้
ชึบ เดี๋ยว
ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอะค่ะ
ว่าไปถึงตอนที่ไปถึงเสื้อเลยแล้วกัน
มาลงภูเก็ตแล้วก็สามารถเดินทางต่อไปที่อื่นได้เหมือนกันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เสร็จแล้ว นี่
ส่วนกระบี่พังงาภูเก็ตร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องไปติดตามประกาศของทางจังหวัดด้วยนะคะว่ามันมีเงื่อนไขลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน นี่เสร็จแล้ว แล้วก็
มีอย่างไร สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะร้านค้าสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน
เลื่อนลงมานิดนึง
บาร์และขาพักนะคะมีทั้งหมด
เสร็จแล้ว
3,368 แห่งแล้วในจำนวนนี้เป็นภัตตาคารร้านอาหาร
นี่
1,350 แห่งและเป็นโรงแรมที่พักโฮมสเตย์อีก 757 แห่งค่ะ
เดี๋ยวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
คุณผู้ชมวันนี้ 1 พฤศจิกายนหลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเด็กๆเด็กนักเรียนเปิดเทอม 2 วันแรกนะครับนักเรียนหลายคนหลายพื้นที่ทั่วประเทศก็กลับมาเรียนแบบออนไซต์กันแล้วแต่ว่าในส่วนของนักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชม
บันทึกแล้ว เดี๋ยว Roblox เปิดเมื่อไหร่นะ
ต้องเลื่อนเปิดออกไปก่อน 15 พฤศจิกายนเพราะว่ายังได้รับวัคซีนไม่ครบนะครับ
ใครเดี๋ยวนะ
ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
มากันเลย
บอกว่าการเปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันนี้เนี่ยนะฮะโรงเรียนในสังกัดกทม
ไปที่รูปภาพ
437 โรงทุกระดับชั้นยังคงไม่เปิดเทอมแบบออนไซต์นะฮะเลื่อนไปเป็นวันที่ 15 พฤศจิกายนเพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมนะฮะ
กดตรงนี้ หมดแล้วมั้ง มัน หนึ่งแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ
รับวัคซีนครบโดสตามเป้าหมายกันก่อนตอนนี้ก็เร่งฉีดกันอยู่ซึ่งขณะนี้นักเรียนชั้นม.ปลายได้วัคซีนครบโดสแล้วนะครับเหลือแต่น้องๆชั้นม.ต้นที่กำลังจะได้ฉีดครบโดสในสัปดาห์หน้า
อ่ะ หนึ่งแล้วนะ
ซึ่งนับจากนี้ 15 วันก็เชื่อว่านักเรียนในโรงเรียนสังกัดกทมคือต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปก่อนแล้วพอได้ครบโดสแล้วถึงจะได้มาเรียนออ
ทำไมยังอยู่อีกอะ เอางงเลยคราวนี้เอา โอเคเรามาใช้ตัวนี้ มากันเลย แล้วก็ <laughs> ไม่เข็ดไม่เข็ด ตอนนั้นนี่หัวร้อนมากเลย เดี๋ยวตัวเองออกไปก่อน ตัดตอนเสร็จเลยแล้วกัน เสร็จแล้ว อี เอามาเล่นได้เลย ขอร้องเถอะอย่าพึ่ง โอเค นี่เล่นได้แล้ว แต่ก็เราจะลบแล้วนะ เดี๋ยวขอแคปภาพเอาไว้ก่อน
แต่ว่าล่าสุดคุณครูบอกว่าวันนี้ให้น้องใส่ชุดนักเรียนไปนะคะ อันนี้วงเล็บว่าอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะเอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
แคปเสร็จแล้ว นี่ แล้วเราก็ตัดไปตอนเสร็จเลย มาเล่นเกมกัน เราจะเข้าไปที่ Google ตึ๊บ เข้ามาแล้วหน้าตาแบบนี้ ไปที่ตรงช่องค้นหา ปั๊บแคท คือมันได้แค่นี้จริงๆ กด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  กดป๊อปแคทจนเบื่อแล้ว ออก ลงยากัน นี่คือโพชั่น มากันเลย แปลมือแป๊บ ต่อ EP 2นะ